สวัสดีครับ พี่น้องครอบครัว HIMThailand ทุกท่านครับ ขอ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะมาถึง แม้ในช่วงที่ผ่านพ้นมาปี สองพันยี่สิบ หลายท่านที่นี่อาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาหลายเรื่องนะครับ ทั้งเภทภัยทางเศรษฐกิจ ตลอดจนโรคระบาดที่เกิดขึ้น แต่เรายังมีพระเจ้าที่แสนดีอยู่ในชีวิตของเรานะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรท่านในขวบปีข้างหน้านี้ ที่เราจะเห็นพระคุณของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ จนท่านจะมั่นใจว่าพระพรของพระองค์นั้นไม่ได้หยุดไปจากชีวิตของเราเลยนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้ท่านเกิดผลทั้งตัวท่านและครอบครัว ให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ Merry Christmas and Happy New Year ครับ สวัสดีครับ
Merry Christmas and Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด พี่น้อง HIM ทั่วประเทศนะครับ ขอให้มีความสุขมีความชื่นบานเต็มเปี่ยมด้วยพลังความเข้มแข็งสุขภาพที่ดีตลอดปีข้างหน้านะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดได้อวยพรให้มีความสุขมากๆนะครับ บ๊ายบายครับ Merry Christmas.
Merry Christmas นะคะพี่น้อง ขอปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจและวิญญาณ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
พี่น้องครับ HIMThailand ของเรา เราจะรักพระเจ้าร่วมกันร่วมกันรับใช้ประกาศข่าวประเสริฐ
เมน
เลี้ยงดูลูกแกะ
เมน
แล้วก็สร้างคริสตจักรให้เข้มแข็งนะครับ HIMThailand กล้าหาญเข้มแข็ง
กล้าหาญเข้มแข็ง
HIMThailand กล้าหาญเข้มแข็ง
กล้าหาญเข้มแข็ง
HIMThailand กล้าหาญเข้มแข็ง
กล้าหาญเข้มแข็ง
ใน
ในพระคริสต์
พระคริ สต์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ อยากกล่าวคำว่า Merry Christmas และปีใหม่ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านให้มีสันติสุข มีความชื่นชมยินดีจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ขอบคุณในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเราได้เจอวิกฤตหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เราก็เห็นพระคุณเห็นพระพรของพระเจ้าใช่ไหมครับ ที่เราผ่านมาด้วยพระคุณความรักของพระองค์ มากกว่านั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้อง อวยพรหน้าที่การงานครอบครัวให้ประสบความสำเร็จในการดีต่างๆนะครับ และเชื่อว่าคริสต์มาสนี้อยากเชิญชวนพี่น้องให้พาญาติมิตรที่ยังไม่รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้ามาพบพระคุณความรักสันติสุขที่มาจากพระองค์นะครับ และเชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เราจะได้ปฏิบัติรับใช้เห็นความอัศจรรย์เห็นการยิ่งใหญ่ที่มาจากพระองค์ร่วมกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ Merry Christmas ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ